เพชรเม็ดงามที่มัวหมอง ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีเด็กชายสองคนชื่อ โนน กับ น้อย ทั้งคู่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก เล่นด้วยกันทุกวัน ช่วยเหลือกันในยามยาก จนกลายเป็นเพื่อนรักที่ผูกพันกันอย่างเหนียวแน่น พวกเขาทำทุกอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการไปหาปลาที่หนองน้ำ การปีนต้นไม้ หรือการแบ่งขนมกันกิน วันหนึ่ง โนนบังเอิญไปพบสมบัติลับของหมู่บ้าน ซึ่งซ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หลังบ้านของเขา เขารู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากที่ได้พบสมบัติล้ำค่า เขาอยากจะแบ่งปันความสุขนี้กับน้อย จึงชวนน้อยมาดูสมบัติด้วยกัน แต่ในใจลึกกโนนก็คิดว่าถ้าเขาเก็บสมบัติไว้คนเดียว ชีวิตของเขาคงจะดีขึ้นมาก เมื่อน้อยรู้เรื่องสมบัติ โนนก็เริ่มลังเลที่จะแบ่งปันสมบัติให้กับน้อยอีกต่อไป เขาเริ่มกลัวว่าน้อยจะมาแย่งสมบัติของเขาไป จึงโกหกน้อยว่าสมบัติหายไปแล้ว น้อยรู้สึกเสียใจมากที่โดนเพื่อนรักหลอกลวง แต่เขาก็พยายามให้อภัยโนน หลังจากที่โนนได้สมบัติมา เขาใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย แต่ความสุขของเขาก็อยู่ได้ไม่นาน เพราะความรู้สึกผิดและความเหงาทำให้เขาไม่มีความสุขเลย เขาคิดถึงน้อยมากขึ้นทุกวัน และรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไป ในที่สุด โนนก็ตัดสินใจไปสารภาพความผิดกับน้อย และคืนสมบัติให้กับหมู่บ้าน น้อยให้โอกาสโนนและทั้งคู่ก็กลับมาเป็นเพื่อนกันได้อีกครั้ง แต่ทั้งสองคนต่างก็ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญจากเหตุการณ์ครั้งนี้ นั่นคือ มิตรภาพที่แท้จริงนั้นเกิดจากความซื่อสัตย์และความไว้ใจ การโกหกจะนำมาซึ่งความทุกข์ใจและความเสียใจ
กลับสดใส ตอนนี้เรายิ้มให้กัน ความสุขกลับมาอีกครั้ง ไม่มีความลับอีกต่อไป เพื่อนที่รักกันเสมอไป